จะว่าไปแล้วนะคะ เงินเป็นได้ทั้งพรอันประเสริฐ และเป็นคำสาปแช่งที่ขมขื่นต่อชีวิตอยู่ก็เป็นได้ค่ะ หลายคนอาจจะเหลือกินเหลือใช้ หลายคนอดมื้อกินมื้อ หลายคนนอนอิ่มนอนอุ่น หลายคนไร้บ้าน หลายคนมั่งคั่งเพิ่มขึ้นในระดับวินาที ในขณะที่บางคนไม่เคยที่จะมีเลยตลอดชีวิต หลายคนมีความสุขสบายในขณะที่หลายคนข้นแค้น และยังมีอีกหลายๆอย่างเลยค่ะหากระยะเวลาคือหนึ่งในตัวแปรของความชำนาญในสิ่งใดๆ คนเราก็น่าที่จะมีทักษะทางการเงินที่ดีพอ จนสามารถสร้างสมดุลในการใช้ชีวิตได้ ไปจนถึงการได้มาซึ่งอิสรภาพในการใช้ชีวิตตามแบบที่ใจตัวเองปรารถนา เพราะเงินวนเวียนอยู่กับตั้งแต่นาทีที่เราลืมตาดูโลก จนถึงวาระสุดท้ายในชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็อย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละค่ะ แน่นอนค่ะ หนังสือที่ครูเก๋ได้พูดถึงนี้เป็นหนังสือเรื่องของ The Psychology of Money หรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ก็คือว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกกับเราว่า อย่าเอาความมั่งคั่งไปแลกกับความร่ำรวย เอ๊ะ แล้วมันเป็นยังไงกันนะ ไอ้คำว่าอย่าเอาความมั่งคั่งไปแลกกับความร่ำรวย เราลองมาดูสรุปหนังสือนะคะ หรือว่าข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ทุกอย่างมีโชค เวลาที่คนเราประสบความสำเร็จ การที่เราลองทำทุกอย่างเหมือนเขาไม่ได้หมายความว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยนะคะ เพราะมันมีโชค หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ เขาคนนั้นอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างได้ถูกที่ถูกเวลา เราเรียนรู้จากเขาได้ แต่เราต้องปรับเปลี่ยนตามโชคของเราด้วย ดังนั้นอย่าไปสนว่าคุณจะต้องทำตามชีวิตคนอื่น เพราะว่าให้เราเรียนรู้แบบกว้างๆ ชีวิตของเราก็อาจจะมีโชคในแบบของเรา คำว่าโชคที่พูดถึงในที่นี้หมายความว่ามันต้องทำอะไรที่ถูกที่ถูกเวลานั่นเองค่ะ ข้อที่2 ไม่ใช่ทุกความสำเร็จที่จะเกิดจากการทำงานหนัก และไม่ใช่ทุกความล้มเหลวจะเกิดจากความขี้เกียจ อย่าตัดสินคนอื่นรวมถึงตัวคุณเองด้วย ความสำเร็จมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน บางครั้งถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนัก แต่ทำผิดวิธี ผิดที่ ผิดเวลา คุณก็ไม่มีทางรวยนะคะ ดังนั้นอย่าก้มหน้าก้มตาทำงานหนัก ให้ลองสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวอยู่เสมอ เพื่อที่จะเสาะแสวงหาโอกาสที่ดีกว่า ข้อที่ 3 อย่าขยับเป้าหมายทางการเงินเมื่อสำเร็จแล้ว บางคนประสบความสำเร็จจนรวยมาก เช่นมี100 ล้าน แต่อยากจะรวยขึ้นอีกเป็นพันล้าน แล้วก็ไปเสี่ยงทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้กำไรพันล้าน สุดท้ายถ้าคุณทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอาจจะติดคุก และทำให้ทุกอย่างพังไปทั้งหมดเลยก็ได้ ถ้าเป้าหมายของคุณเต็มที่อยู่ที่100 ล้านแล้วคุณได้มันแล้ว คุณก็ควรจะใช้เวลาทั้งหมดให้มันมีความสุขจะดีกว่าค่ะ ข้อที่ 4 การเปรียบเทียบกับคนอื่นก็คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ขโมยความสุขของคุณไป สมมุติว่าคุณทำเงินได้ทั้งหมด 1 ล้านบาทต่อปี ซึ่งมองว่ายังไงคุณก็รวย มีเงินใช้แล้ว เมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองไปเทียบกับเศรษฐีหรือว่าลูกของเจ้าของเศรษฐีต่างๆ คุณก็จะรู้สึกว่า โอ้โห ฉันได้แค่ปีละล้านเอง ก็ยังจนอยู่ดี เขาได้ตั้งปีละพันล้าน ยิ่งเปรียบเทียบก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองจนนะคะ บางทีนะ เราอะทุกคนรู้จักกับอีลอน มัสก์ก็เขาตัวเขาเองอะมีเงินเป็นไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เป็นพันๆล้าน เขาก็ยังรู้สึกว่าตัวเองจนอยู่ เหตุเพียงเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะรวยที่สุดในโลกณขณะนี้ แต่เป้าหมายของเขามันไม่ได้อยู่ที่เงินค่ะ เขามีความเป้าหมายของเขาคือเขาอยากจะไปที่ดาวอังคาร ทุกวันนี้เขาเลยรู้สึกเหมือนเขาลำบาก เพราะเขาจะต้องทำงาน 16 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ ดังนั้นการที่รู้จักพอคือจุดที่คุณจะไม่เสียใจในภายหลัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่การมีเงินเยอะๆ แต่มันคือการควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ความมั่งคั่งก็คือการที่คุณตื่นมาแล้วได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ ในตอนที่อยากจะทำ และนานเท่าที่อยากจะทำเช่นเดียวกันค่ะ การที่คุณสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้เป็นที่มาของความสุข ยิ่งการมีบ้านใหญ่ มีรถหรู แน่นอนว่าการจะควบคุมชีวิตตัวเองได้ คุณจำเป็นจะต้องใช้เงิน แต่เชื่อไหมคะ คนที่มีเงินมากมาย บางคนก็ยังหลงทางอยู่เลย จนถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเป็นร้อยล้าน บางคนยังควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ ถ้าแบบนั้นนะก็ไม่ถือว่าเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง เพราะเขาต่อให้มีเงินเท่าไหร่ แต่ยังไม่ค้นพบความสุข ก็แปลว่ายังไม่สำเร็จนั่นเอง ข้อที่ 6 ใช้เงินเพื่อซื้อความสุขให้ตัวเอง อย่าใช้เงินสร้างความประทับใจต่อผู้อื่นเพียงอย่างเดียว บางคนมีเงินพอ บางคนมีเงินแล้วก็พอเริ่มที่จะมีมากขึ้นมากขึ้น ก็อยากจะซื้อบ้านใหญ่ๆ หรือว่าอยากจะมีรถหรูๆ บางทีไม่ได้ตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะ อยากจะมีเอาไว้โชว์เพื่อน หรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมา หรืออยากจะให้คนรู้ว่าตัวเองมีรถหรูขับ หรือมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้คนอื่นสนใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่เปล่าเลย จริงๆแล้วคุณลองนึกดูนะ ถ้าคุณขับรถหรูๆสักคันหนึ่งไปจอด แล้วเขามองว่าโอ้รถคันนี้สวยจังเลย คันสีแดงหรูมากเลย คัน ดูหรูหราเขาจะจำรถคุณได้ แต่เชื่อสิ เขาจะไม่สนใจคุณ หรือบางทีเขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนขับรถคันนั้นมา พวกเขาไม่ได้แม้แต่จะมองผ่านกระจกเข้าไปในรถด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนขับ เขาสนใจตัวเอง เขาสนใจแต่รถ เพราะมันจะทำให้เขาแบบว่า ดูเท่ ดูน่าสนใจ การสรรหาสิ่งต่างๆรอบตัวมาตอบสนองความต้องการของคนอื่น มันไม่มีวันพอหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณทำในสิ่งที่คุณพอใจ ตอบสนองเพียงความต้องการของคุณและความพอใจของคุณเอง แค่นั้นนะมันพอแล้วค่ะ ข้อที่ 7 ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ความรวยคือสิ่งที่มองเห็น ความมั่งคั่งมันคืออิสรภาพ และมันคือความยืดหยุ่นในการใช้เงิน และทำในสิ่งที่อยากจะทำในเวลาที่ต้องการ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันมองไม่เห็น แต่เราจะรู้สึกได้ในขณะที่เราเอาเงินไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อเครื่องประดับ มันจะทำให้เราดูรวยใช่ไหม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณและก็คนอื่นๆที่ผ่านไปผ่านมามองเห็น แต่คุณน่ะแลกความรวยนั้นกับความมั่งคั่ง เพราะเมื่อคุณใช้เงินซื้อของแพง คุณจะสูญเสียโอกาสที่จะได้ใช้เงินนั้น เพื่อใช้ในการควบคุมตัวเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน จริงๆแล้วถ้าใครอยากอ่านหนังสือเล่มนี้เต็มๆอาจจะได้แง่คิดที่มากกว่านี้ หรืออาจจะมีกิมมิคอะไรบางอย่างที่แบบว่าถูกจริตถูกใจกับคุณก็ได้ สามารถหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบในการสรุปหนังสือ การพัฒนาตนเอง อาหารสมองหรือว่าข้อคิดดีๆ ก็สามารถที่จะกดติดตามช่องครูเก๋สเตชันพอดแคสต์เอาไว้ได้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตาม และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์มีข้อเสนอแนะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ